ครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูแถวๆนี้ แหลมแท่น ขอจิบกาแฟนะ เช้านี้ วันศุกร์แล้วนะ วันศุกร์ ขี้นกพิราบ วันศุกร์ที่8แล้วนะ วันศุกร์เสาร์ก็จะมีถนนคนเดินบางแสนนะครับผม ช่วงเย็นประมาณสัก 17:30 น.จนถึง ประมาณ 22-23 นาฬิกาแล้วแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าจะ เยอะไหมหรือว่าคนจะเดินอยู่หรือเปล่านะครับผม ตรงนี้ผมก็นั่งอยู่ เยื้องๆตึก บางแสนรอยัลบีช ตอนเช้าก็มีร้านข้าวต้มเจ๊เตียงข้าวต้มปลาเจ๊เป็ดนะที่อยู่ข้างล่าง ในตึกคอนโดบางแสนรอยัลบีชข้างหลังเรานี้ แถวนี้คนก็เริ่ม เดินเล่นออกกำลังกายปั่นจักรยานพระอาทิตย์ก็เพิ่งโผล่ วันนี้น้ำยังมีความอมเขียวอยู่นะผมว่าน่าจะคล้ายเมื่อวานแหละพอช่วงเช้าอมเขียวแบบนี้ช่วงบ่ายน้ำลดลงก็ ค่อนข้างจะเขียวเพิ่มขึ้น ช่วงนี้กะเกณฑ์อะไรลำบากจริงๆดูน้ำ เขียวเรืองเรืองรองข่าวรวงสีทองทอสวัยชูช่อ นั่นคันไทยว่าเอ๊ะนั่นใครยกยอ เสียงกอไผ่สีซอฟังเป็นเพลงตะลุงอะไรวะเนี่ย ไกลเรามั้ง ดูดีขึ้นทุกวันแล้ว ผมว่าเขียวๆงี้ก็สวยดีนะ เนี่ย เห็นไหมเห็นพระพุทธรูปไหม รูปประติมากรรมไม่ใช่ดิกราฟฟิตี้ โอ้โห นอนใส่แว่นดำด้วยนะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูจนถึงโซนปลายหาด บางแสนเนี่ยนะตอนนี้เราอยู่ที่แหลมแท่น ล็อก17ไล่ไปถึงล็อก24หาดบางแสนมี84ล็อกแหลมแท่นมี24ล็อกหาดวอนภามี41ล็อก เชื่อมโยงติดต่อกันใกล้ๆกันแหละพื้นที่ไม่ได้ค่อยกว้างไกลมากนักหรอก หาดบางแสนประมาณ3กิโลเมตรหาดวอนภาประมาณสัก2นิดๆแหลมแท่นนี่ก็1หน่อยๆรวมๆกะ ด้วย Google Map บ้างนะครับผมก็ ส่วนใหญ่คนที่จะมาหาดบางแสนเขาก็มารู้จักบางแสนก่อนนะแล้ว อะไรที่ใกล้เคียงติดๆกันเขาก็ไม่รู้หรอกเขาไม่ได้อ่านป้ายเขาก็คิดเขาก็เรียกรวมๆเป็นหาดบางแสนกันหมดเนี่ย โซนนี้ก็เรียกว่าเป็นโซนแหลมแท่นนะระเบียงที่ยื่นออกมาใน ท้องทะเลนี่ โซนนี้มันโขดหินเยอะช่วงเย็นน้ำลงใครไปดูเมื่อวานที่ผมโพสต์ไว้ที่มีคนมาหาหอยเขามาหาหอยแถวนี้กันนี่แหละ หอยกระปุกหอยตลับหอยแมงภู่ก็มีนะแต่หอยแมงภู่นี่ต้องลงไปลึกๆจะเป็นโขดหิน ที่มันแช่น้ำอยู่ ในนี้คอมเมนต์มันจะไม่ค่อยโผล่กันทุกคนนะครับผมโผล่บ้างไม่โผล่บ้างนะครับเพราะว่ามันบอกว่าความคิดเห็นที่ส่งมาพร้อมกับดาว200ดวงจะปรากฏ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปส่งอะไรมาหรอกนะฮะ เดี๋ยวพอผมลงจากไลฟ์มันจะบันทึก record ไว้ ผม live streaming พร้อมกันประมาณสัก 4-5 เพจนะเพจไหนที่ไม่เกี่ยวข้องที่ผมเปิดไว้นี่ผมก็จะไลฟ์ไปหมดแล้วเพราะว่าเพจอื่นเปิดไว้เล่นๆไม่ค่อยได้ทำอะไรมากมายนักอย่างเช่นเพจเกี่ยวกับบ้านนะบ้านป้ายแดง ตอนก่อนนั้นผมทำคลิปเกี่ยวกับบ้านป้ายแดงผมก็จะลงเกี่ยวกับเรื่องบ้านไว้ ผมก็มาไลฟ์ในนี้ด้วยคิดถึงจังตอนนี้อยู่ออสเตรีย ไทยดีสุดแล้ว คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า ทำไมโลกของเราถึงเป็นเช่นนี้ อยู่บ้านก็อยากออกซะโดยดีอะไร ก็เป็นเช่นนั้นนะครับผม มันคงไม่มีที่ที่ดีที่สุดสำหรับ เราทุกคนแต่มันมีที่ที่ เราจะ ทำให้มันดีที่สุดได้อะไรวะนี้ สวยงามมากครับ ครับผมเช้านี้มันยังสวยอยู่นะแต่ตอนช่วงเที่ยงน้ำลดลงนี้มันจะ อาจจะเจอมหันตภัย ขยะที่ล่องลอยสะสมในท้องทะเลช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูมรสุมนะครับผมมันจะมีขยะบางส่วนสะสมล่องลอยอยู่ในท้องทะเลแล้วก็จะมาขึ้นเกยตื้นเกยฝั่งช่วงนี้แหละ location ทำเลแถวนี้มันดีนักแลในการ กำเนิดเกิดขึ้นของขยะนะไม่ใช่กำเนิดสิในการมารวบรวม มันถูกซัดพามามันเป็นเวิ้งเป็นอ่าวนะรองรับขยะอย่างพอดีเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บทำความสะอาดกัน 2-3 รอบเลยนะถึงจะสะอาดกัน น้ำขึ้นเยอะมากน้ำขึ้นสูงสุดในรอบเช้าแล้วนะครับผมเนี่ยวันนี้มันก็จะค่อยๆลงไปจนช่วงเย็นเมื่อวานก็ลงต่ำสุดประมาณสักทุ่ม 2 ทุ่มนะที่เขามาหาหอยกันอ่ะใครไปดูที่ผมโพสต์ไว้เมื่อวานนะประมาณทุ่ม 2 ทุ่มอะไรประมาณนั้นแหละที่เขามาหาหอยน้ำจะลงเห็นแต่โขดหินก็โซนนี้นี่แหละ เดี๋ยวผมจะเดินก็แก๊กๆไปจนถึง ปลายหาดบางแสนแหลมแท่นล็อกหนึ่ง ซึ่งเป็นที่จอดรถหรือเปล่าวันนี้แหลมแท่นล็อกหนึ่งเนี่ยมาตั้งหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีนะครับพี่สมยศก็มา แถวนี้เขาก็เพิ่งเริ่มตั้งส่วนใหญ่ตรงโซนแหลมแท่นครับแหลมแท่นเขาก็ตั้ง ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ บางร้านเขา มีตังค์เยอะเขาก็ไม่ค่อยตั้งนะครับผมเขา นานๆทีมาตั้งเป็นงานอดิเรกนะอย่างร้านตะบอยแหลมแท่นล็อกหนึ่งอะไรเงี้ย มีหอยอะไรบ้างหอยกระปุกหอยตลับนะครับผมโพสต์ในคลิปนะอยากดูในคลิปที่ เป็นคลิปเรียวที่อยู่ผมโพสต์ไปประมาณเมื่อคืน2-3 คลิปไล่ลงไปไปดูหน้าโพสต์ได้นะตอนที่เขาไปหาแต่ตอนนั้นมันเป็นของปีก่อนนะปีก่อนก็คือ มันเป็นช่วงที่กลางวันน้ำลด อันนี้มันเบี่ยงกลับมาเป็นช่วงกลางคืนน้ำลด ปัจจุบันนี้ตอนนี้คือกลางคืนน้ำลดแต่ตอนนั้นที่ผมถ่ายเป็นคลิปอ่ะมันคือกลางวันน้ำลดที่ผมไปหาหอยกับพี่ๆเขาอ่ะ จริงๆน้ำมันดูดีขึ้นนะเห็นไหม น้ำหายเขียวอย่างเนี้ยวันนี้ผมว่ามันมีมวลความเขียวอยู่แหละมันเหมือนเมื่อวานเนี่ยเห็นไหมตอนเช้าดูดีตอนกลางวัน แหลมเขียวมา <coughs> หอยกระปุกหอยตลับแล้วก็มีหอยแมงภู่ด้วยนะแต่หอยแมงภู่ต้องไปลึกๆเพราะหอยแมงภู่มันต้องแช่อยู่ในน้ำ จับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มตามโขดหินเลยนะผมเคยเจอพี่คนนึงเขามาหาเขาได้เป็นกระสอบอะ ได้เป็นกระสอบเลยนะ มีแต่หอยแมงภู่ ไปแอบเอาจากฟาร์มชาวบ้านเขาหรือเปล่า <laughs> แต่มันอยู่โขดหินแถวนี้ไม่ไกล แต่เคยเห็นพวกที่เขาจะปักเป็นไม้เรียงๆไว้อะหอยแมงภู่ไปเกาะ น้ำเดี๋ยวจะไปดูที่ตรงหาดบางแสนนะตรงนี้ผมว่าน้ำมันดูดีขึ้นนะน้ำมันจะเขียวเป็นหย่อมๆนะผมว่า แต่มวลน้ำมันก็ยังดู มีความเขียวแต่มันมีความเขียวสวยกว่านะ ไอ้ที่เพิ่งโพสต์ไปเมื่อกี้ก่อนขึ้นไลฟ์นี่ก็จะเป็น ตรงโซนแหลมแท่นเห็นไหมมันจะมีความ เขียว เขียวสวยๆอยู่ แต่ช่วงน้ำลงตอนกลางวันนี่อาจจะ เขียวเข้ม แต่ตอนนี้ดูดีขึ้นนะนี่ผมว่านี่ เห็นไหมฟองมันไม่ใช่สีเขียวแล้วเป็นฟองสีขาวๆแล้วแต่มวลน้ำเรายังดู รู้สึกว่ามันมีความ เขียวอยู่ หรือว่าน้ำทะเลสีปกติมันก็เป็นงี้มั้ง เดี๋ยวจะเดินไปดูถึงปลายหาดนะฮะ วันนี้เราไม่ได้ชาร์จแบตมาเพราะฉะนั้น เพื่อนในตอคงไม่ได้ดูนะครับผมขากลับเดินกลับเฉยๆดีกว่าปกติจะไลฟ์มาแล้วถ้าแบตยังเหลืออะไรยังมีอยู่ก็ จะไลฟ์ในต่อแต่วันนี้ แบตจะหมดแล้วนี่แบต 31% แล้วเมื่อคืนเปิดฟัง YouTube อยู่ ลืมเสียบชาร์จไว้ สวัสดีนะครับพี่โต เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ แหลมแท่นล็อกหนึ่ง แล้วก็เดินกลับ วันนี้น้ำขึ้นสูงสุดรอบเช้าแล้ว แล้วก็จะค่อยๆลงไปเรื่อยๆจนช่วงดึกๆเย็นๆไม่ใช่ดึกหรอกมาช่วง ทุ่มสองทุ่มนะครับผม สวัสดีนะครับคุณณัฐพล เหมือนที่ผมโพสต์ไว้ที่เขาไปหาหอยกันอ่ะ ห้ามตกปลานะ ไปหาหอย เมื่อวานเนี่ยช่วงประมาณสักทุ่มสองทุ่มนะ น้ำลงต่ำสุดประมาณสัก สองทุ่มครึ่ง แถวนี้เขายังไม่มาตั้งแผงวันนี้วันศุกร์เสาร์จะมีถนนคนเดินบางแสน วันนี้อาจจะได้กินข้าวมันไก่อีกเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวช่วงเย็นนะอาจจะพาไปดูที่ถนนคนเดินบางแสนนะสำหรับใครที่ ยังไม่เคยเดินถนนคนเดินบางแสนเดี๋ยวจะพาไปดูถนนคนเดินบางแสนแต่มาอยู่ตรงแหลมแท่นนะ เนี่ยโซนนี้ผมว่าน้ำมันก็ ดูดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวไปดูตรงปลายหาดบางแสนดูซิว่า จะดีขึ้นกว่านี้ไหมแต่เมื่อวานก็เป็นประมาณนี้แต่ว่า ตอนเที่ยงมา หรือว่าสายๆมาพอแดดเปรี้ยงมา มันก็มาอีกระลอกหนึ่งนะ คาดการคาดเดาอะไรลำบาก ไม่ต้องคาดดีกว่าเดี๋ยวหน้าแตกหมอไม่รับเย็บนะช่วงนี้ ขนาดกั้งหางแดงคนบอกอยู่60 ปียังไม่เคยเจอยังโผล่มานะที่เขาช้อนกัน ไปขายกันเป็นกอบเป็นกำช่วงหนึ่งอะตัวเล็กๆอะกั้งหางแดงแต่มันไม่ใช่กั้งนะ มันเป็นพวก อยู่ในวงกุ้ง คล้ายๆกุ้งเขาเรียกแม่หอบวงแม่หอบ แม่หอบผมว่ามันเหมือนกุ้งที่มีไข่อยู่ในตัวมันนั่นแหละ มันเห็นบอกไข่อยู่ในตัวมันเต็มตัวด้วยนะ ทัวร์ ลงเหรอนี่ S2 เนี่ยข้างหน้าเราก็จะเป็น โซน หาดบางแสนแล้วแต่ช่วงเช้านี้ ทำใจหน่อยนะเพราะว่า ขยะที่มันถูกพัดพามา จากท้องทะเลเมื่อคืนมันจะลงมา มันจะขึ้นมาอยู่ที่ หาดช่วงเช้านี่แหละเขาเก็บยังไม่ทันไงเพราะว่าน้ำมันขึ้นสูงเอารถเข้ามาเก็บไม่ได้ต้องรอ พี่ๆเทศบาลเทศกิจเข้ามาเดินสายเก็บ อันนี้แบบ ตอนเช้านี้ยัง ดู เยอะๆอยู่ขยะ ช่วงนี้น้ำขึ้นทีขยะมาทีนะ ใกล้ถึงแล้วปลายหาดบางแสนนะครับผม ล็อกหนึ่งนี่เหมาะสำหรับการจอดรถจริงๆ <laughs> ล็อกหนึ่งแหลมแท่นนี้ไม่ค่อยมาเลย ช่วงเช้าแนะนำร้านโจ๊กหน่อยร้านโจ๊ก ถ้าตรงแหลมแท่นล็อก9นะครับผม เลยไปตรงนี้จะมีแหลมแท่นล็อก9นะก็จะมีร้านโจ๊กอยู่ ชื่อร้าน โจ๊กยอยักษ์นะเจยุ้ยแล้วเลยไปหน่อยก็จะมีอยู่ใต้ รอยัลบางแสนรอยัลบีชก็จะเป็นเจ๊เตียงเจ๊เป็ดนะครับผมหรือว่าตรงหาด วอนภานี้จะมีรถชื่อหอมทองนะรถฟู้ดทรัคเขาจะเคลื่อนไปเรื่อยนะแต่รู้สึกช่วงนี้เขาจะไปอยู่ช่วง ประมาณล็อก40ล็อก41ช่วง ปลายไม่ใช่ปลายกลางๆหาดวอน หอมทองกับทริปเปิลเอ็นเป็นรถฟู้ดทรัค มีอาหารเช้าเป็นเซ็ต110 120อะไรประมาณนี้มีไข่มีนั่นมีนี่ มีโจ๊กมีอะไรด้วยมั้ง นี่ผมว่านี่มันดูดีขึ้นนะแต่มันก็ดูมีความอมเขียวนะที่ปลายหาดเห็นไหม มีความอมเขียวเพราะฉะนั้นตอนเที่ยงผมว่าถ้าแดดเปรี้ยงๆมันอาจจะ ดูเขียวเข้มขึ้น แต่ดูจากฟองแล้วมันเป็นสีขาว ความหนาแน่นของมันไม่ค่อยเยอะหรอก ใกล้แล้วล่ะ ขอเวลาหน่อย แล้วแพลงตอนบลูมจะหายไป ขออีกสัก 2-3 วันวันนี้วันศุกร์แล้วนะศุกร์เสาร์อาทิตย์ ช่วงคนเที่ยวด้วยช่วงคนมานี่ด้วย วันนี้วันพรุ่งนี้ก็น่าจะ ดูดีขึ้นแล้วแหละ แต่ต้องรีบเก็บขยะในตอนเช้าหน่อยเพราะว่าช่วงกลางคืนนี่มันมีขยะล่องลอยมาตามผิวน้ำอยู่ค่อนข้างเยอะ แล้วมันก็จะมีล็อตหนึ่งนะที่สะสมอยู่รอขึ้นฝั่ง เกลือกิ้งเล่นกับน้ำน้ำมันเล่นได้นะครับผม ถึงมันจะเขียวๆเข้มกว่านี้เขาก็ยังเล่นกัน ก็ม.บูรพาสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลเขาก็มาตรวจน้ำอยู่เรื่อยๆนะ ว่ามันคุณภาพน้ำเป็นไง ไอ้แพลงก์ตอนบูมนี่มันก็เกิดจากธรรมชาตินะไอ้จากเจ้าสาหร่ายไม่ใช่แพลงก์ตอนเนี่ยแพลงก์ตอนสิ่งมีชีวิตในท้องทะเลชื่อนอกติลูก้านี่แหละ มันขยายเผ่าพันธุ์ด้วยความรวดเร็วเกินไปตัวมันก็จะมีสีเขียวๆอยู่ในนั้น มันเลยทำให้น้ำทะเลสีเขียว ไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวสักพักมันก็จะสลายหายไป ในการบลูมนี่มันบูมเกิดขึ้นเยอะๆเนื่องจากสารอาหารมันเยอะนะ มันเจริญเติบโตด้วยความรวดเร็ว มันก็เลยทำให้ท้องทะเลปั่นป่วนเพราะแย่งออกซิเจนชาวบ้านครับ ดูคลื่นที่กำลังซัดซา วันนี้ผมพามาดูเท่านี้นะครับผมแบตเราจะหมดละ บรรยากาศยามเช้าก็เริ่มต้นขึ้นวันนี้วันศุกร์มีถนนคนเดินบางแสนตอนเย็นเดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวช่วงกลางวันถ้าผมไปกินข้าวที่ไหนเดี๋ยวก็ปั่นจักรยานไม่ใช่ปั่นจักรยานจักรยานยังซ่อมไม่เสร็จ สั่งเครื่องมือมาใหม่ การใส่โซ่เปลี่ยนโซ่ เพราะฉะนั้น เช้านี้ ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ่ายรูป จุดนี้ลงให้ดูกันก่อน บ๊ายบาย